อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ไม่น่ามาหนึ่งเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านเจ็ด เราซื้อไข่ต้มกับ ตัว ของตัว ช่างเรื่องของผมก่อน ว้าวมันร่วงอะเอาเอากระโปรงมันบัง มุมแปลกๆ เฮ้ย เมื่อกี้ของเขาหน้ามัน คือแม่ถักเปียให้แล้วมันไม่ smooth อะ พอถักเองอะมันเข้ากับหน้า เมื่อกี้ก็ดีแล้วนี่ โคตรเหนื่อยเลย
อ่าพอเริ่มหนืดขึ้นเรียบร้อยคราวนี้ก็แต่งกลิ่นแต่งสีได้เลย สีกับกลิ่นอย่าแต่งเยอะมากนะครับ
อ่า
ทำไหมเอ่ย ทำไหม
มีมือเดียว
ทำไหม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 ทำนะ อันนี้ใส่ไปเลย aloe vera extract สิบสอง หยดนะครับ ถ้าเกิดเครื่องชั่งไม่ว่างเนาะเราก็ใส่ aloe vera extract ไปเลย สิบสอง หยด
มีอีกไหมลูก มีอีกไหม
มีมีหลายคนอยู่
แล้วไปเติมสีเติมกลิ่นได้เลยค่ะ ไงคะเสร็จแล้วไปแต่งสีแต่งกลิ่นได้เลยค่ะ อันนี้ที่ทำมาได้เป็น arovera gel ที่ทำมาจากว่านหาง สารสกัดว่านหางจระเข้ มันเหมือนเจลแอลกอฮอล์สีในกล้องใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันก็แอบเหมือนแต่ว่าพลอยใส่สีน้อยมากเลย ไม่ได้สีสีเข้มใส่มาแค่หยดเดียว ตอนนี้เรากำลังกลับห้อง แอบเปรี้ยวนิดหน่อย
เน็ตไม่ดีเลยวะไอ้เหี้ยโอ้ อย่าให้รู้พอหมดรุ่นกูแล้วเปลี่ยน Wi-Fi นะไอ้สัตว์ ฉันจะเฟิ่นฉิงคุณ อะไรนะ เฟิ่นโส ไปมาแล้วกู สตงสติสลงสลังสมองสมองไม่มี มีแต่น้ำใจ แอบชอบกูปะล่ะ ชอบที่สุดเลยเฮ้ยไม่ต้องบอกกูรู้ตัว
กลิ่น กลิ่น
อย่าหวั่นไหวลูกกูเยอะเดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
จริง
เหนื่อยแล้วไม่ได้
ไม่เห็นแห้ง เหมือนแอลกอฮอล์อะ
ใช่ไหมใช้ใช้อะไร ไม่ต้องดู เราจะต้องเป็น เส้นทางปลอดภัย ในเสนอไอ้สัตว์แท้ มาเป็นเพื่อนกันไหม
อ๋อมันมีของอีก
อืมอาจจะยัง เราเป็นเพื่อนกัน
มันเป็นพวงกุญแจ อืม อะไรอย่างนี้ จริงๆมีหลายสีแต่ชอบสีนี้ที่สุด
มีคนไทย เดี๋ยวกูได้ไปก่อนคนไทย อืม เขา เออกูเรียกรู้มันเลยว่าข้างบนข้างในมันเป็นยังไง โอ้กูมากเลย เดี๋ยวกูโดนข้าว โอ้ อืม
อะไรสิ
น่ารักจังเลยครูเที่ยวสนุกไหม
มัน
หนาวไหม
ทรมาน
หนาวเหรอ หนาว
ติดลบทรมาน
ติดลบ
เธอเธออยู่ตรงนู้น ใช่ไหมทำไมเธอนั่งอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่าเรียนเอก
เฮ้ยครูจำเธอผิดเหรอ
ใครอ่ะ
อ๋อไม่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  เอาแจกให้เพื่อนกินด้วยทานกินได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไอ้หญิงกินได้
มันจะตื่นไปเพื่อนเธอไม่มาไม่แตกเลย
ไม่ไหม้
ตัดขา
ใช่ไหมคะเรื่องทุนการศึกษาไม่เป็นไรลูกแม่ทำประกันชีวิตไว้ให้ลูก มีปัญหาขึ้นมาเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาชีวิตหนูไม่สะดุดแน่ นี่คือคนที่มีการวางแผน งั้นพวกเราก็เหมือนกันนะจะต้องเรียนรู้เรื่องการวางแผนการใช้ทรัพยากรได้เรื่องของเศรษฐศาสตร์อันนี้มันจะเป็นพื้นฐานของการวางแผนการใช้ชีวิตด้วย ตอนนี้เรียนรู้ว่าคณะที่น่าสนใจคือคณะเศรษฐศาสตร์กับบริหารธุรกิจน้องๆน้องๆนะคะ เศรษฐศาสตร์บริหารจัดการทุกอย่าง แม้แต่เรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ บริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ใช้คนยังไงแต่เอสี่คนละครึ่งแผนเลย
เอ ซี เอ ซี หรือ เอ ดี
แหมเริ่มเริ่มเริ่มโค้งเริ่ม เริ่มแข็ง เริ่ม
เอสไหนวะ
ไหมคะ เอายูได้
ใช่หรอ เอาเถอะ เอาเถอะ เอามาแบ่งกันเลย
โอ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยเลยไป
เอาเร็ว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 
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อันนี้ยัง pre-test นะคะที่ว่า pre-test ถือว่านักเรียนนักเรียนลืมหมดหรือยังว่าเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นมันคืออะไรยังไงนะคะอ่ะ ฟังดีค่ะคุณเชื่อว่าแต่ละคนต้องคิดด้วยตัวเองไม่ได้แอบมองเพื่อนแล้วเพื่อนมองไม่ถามเลยนะคะไม่มีคะแนนลูก ไม่มีคะแนน แต่เป็นการ เช็คความจำความเข้าใจนั่นเอง เอาละค่ะ ตอนนี้ครู ร่ำรวยมากครูเป็นมหาเศรษฐีครูแจกเงินนักเรียนทุกคน นะคนละ หนึ่งแสนบาท นักเรียนมีเงินอยู่คนละหนึ่งแสนบาท นักเรียนลองวางแผนดูซิว่านักเรียนจะทำยังไงให้เงินของนักเรียนงอกเงยออกมามากที่สุดในเวลาหนึ่งเดือน
ช็อกอะ
วิหนึ่งเดือนนานไปหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์นะช็อกเลยอะ
ป้า แสนหนึ่งสัปดาห์ทำอะไรดี ให้มันเพิ่มขึ้นมา ไม่ต้องบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเอาไปขโมยความคิด นั่งล่างก่อนเลย นี่อ้อมแล้ว วางยาวไปแล้ว
คิดไม่ออก คิดออกตอนนี้คือขายของ เดี๋ยวจะขายอะไร
ขายอะไร
พ่อเอาทฤษฎีพ่อมาใช้
เราขายอะไรให้ได้มากที่สุด
อืม คิดออกแหละ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ โอเคไม่บอกดีกว่า คิด มันมีทางอื่นไหมเอาไปเล่นหุ้น
เล่นหุ้นต้องระยะยาวระยะสั้นใช้ไม่ได้
เออนั่นดิ เปิดร้านขายของส่ง <laughs> น่าจะยาก
เมื่อไหร่คืนทุนอ่ะ
ก็ถูก
แปลกๆนะ คิดไม่ออก
ไม่ออกเหมือนกัน ถ้าเอาไปผลิตสินค้าล่ะ กว่ากว่าได้มันจะได้ทุน
แล้วเขาจะมาซื้อเรา ให้แสนหนึ่ง เราต้อง ที่สมมติเป็นเออก็จริงแต่ว่า ในความเป็นจริงตอนเนี้ยมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีงบ แต่เขาบอก
หรือเอาง่ายๆไปขับรถสาธารณะ รถเมล์ก็ไม่มีค่าน้ำมัน
ค่าเช่ารถล่ะ
เออจริง ขับโบ เอารถส่วนตัว
ก็ไม่มีอ่ะ คนที่จะมีเงินแสนจะไปมีเงินซื้อรถตัวเองได้ไง
ตำรวจจับ นั่นดิ ตอนนี้เขาให้มาแสนหนึ่ง สมมติเราให้มาแสนหนึ่งเรามาลงทุน สมมติว่าเราเริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไรอีกต่อไป ก็อยู่แค่เนี้ย
นั่นก็ถูก หรืออย่างงี้ ไม่ทำงานพาร์ทไทม์
มันพุ่งช้ามากเลยนะหนึ่งอาทิตย์อะพาร์ทไทม์นับได้เลยว่าไม่
พาร์ทไทม์มันหนึ่งมันต้องหนึ่งเดือน อืมยากเลยอ่ะ ไปขายของตามตลาด สมมติว่า ขายซ้ำก็ไม่ได้อีก
เอาจริงนะตอนนี้พูดทุกอย่างที่มันเป็นทางหมดเลย
งั้นเราไปเล่นหวย
โดนกินหมดอะ ไม่เคยเห็นความคิดลงทุนเลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไปปั่นสล็อต <laughs> พูดอะไรที่มันผิดกฎหมายหมดเลยอะ
ไม่มีอะไรดีๆเลยตอนนี้
เอาในทางที่สุจริต ก็ยากเลยอะ
จริงนะ
คิดอย่างเดียวคือขายของ
ก็ใช่ก็คิดว่าขายๆไปเถอะแต่ว่าขายได้ไม่ได้ก็ค่อยคิด
แต่มันมีเออ ใช่
ก็ดีกว่าไม่มีอะไร
ก็ถูก
แต่ขายอะไรที่ต้นทุนไม่แพงแล้วได้กำไรแล้วก็ โอกาส
ขายอาหารก็แพง ซื้อคริปโต
ถ้าหมายถึงแบบเล็กๆอะแต่ถ้าใหญ่มันก็อาจจะใช้ใช้ได้
งั้นมีทางเดียวหาผัวรวย
จริง เริ่มไปไกลแล้วตอนนี้
จบ
มันเริ่มไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะเขาให้หาวิธีฆ่า
โอ้ย
มันซื้อหมูซื้อออเดอร์มันก็แบบเรา
ขายอาหารตามสั่งก็น่าจะสนใจ
แต่แก๊ป
เออเธอก็คิดได้
เพราะว่าอาหารมัน เรากิน
อืม
เหลือก็กิน
เขาก็ต้องคิดเรื่องกับเปอร์เซ็นต์ด้วย คิดได้แค่เนี้ย
ทำอะไร ทำขนมปังขาย
เฮ้ยทางเธอนี่
ทางเธออะไร
ทาง เรายีดเป็นไง
ไป นะไม่
สรุปไปทำแล้ว
อ่ามัน เราปิดเทอมรอบหน้าอย่าลองใหม่แต่ถ้าเจ๊งอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ปิดเทอมรอบหน้าเอาเวลาไปอ่านเอเวลก่อน
เดี๋ยวก็ตายอีกใช่ไหม เพราะว่าแป้งจะหมดแล้วโลนึงที่ซื้อมาเนี่ย
อืม
ลงท่อน้ำไปหมดแล้ว
ต้องศึกษาให้ดีกว่านี้ อืม โหท้องฟ้ามัน เป็นตาหนักกว่า มันครึ้มอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเอารถมาหมดนะ เฮ้ยทำไมจอดชิดอีกแล้วอ่ะ วายเสียบกุญแจผิดอ่ะ ไปแล้วทุกคน ลมมันพัดอ่ะ หน้าตาเราก็ดีเหมือนกันนะ